Character เรื่องนี้ก็ ผมว่าเขาเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นคีติกาที่มีความเป็น
เป็นคีติกาค่ะ
ใหม่ดาวิกาผสมผสานอยู่ส่วนของผมนี่ก็จะนิ่งๆเลยครับ
เป็น character พระเอกที่แบบครบสูตรมากๆเลยอ่ะจะต้องหลงแล้วก็ดูน่าแกล้งเป็นที่สุดอะค่ะ
เล่นเป็นดินค่ะ
ดินดิน
ใช่
น้ำลมไฟเอ้ย
character เป็นคนเอ่อซ่ารักสนุกครับ
สวัสดีครับ ผมน่านน้ำนะครับ ก็เป็นคนอารมณ์ดีคิดบวกเป็นคนใสๆครับผม
มหากุลเป็นเลขาของพี่พุทธครับ ก็จะมีเลขาสองคนมีโบ แล้วก็มีน้องมิ้น ซึ่งเราสองคนก็จะเป็นคู่กัดกัน กัดไปกัดมาเราก็จะได้กันช่วงเอ้ยบอกได้เลย
ก็เดี๋ยวติดตามพวกเราแล้วกันเพราะมันเป็นความลับ
ใช่ละครเรื่องนี้ชื่อว่าจังหวะหัวใจ My Heart Beat
เอ๊ะ My Beat Heart หัวใจ
เอ๊ะ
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 เออคัดค่ะ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์กองนะคะตามเลยค่ะเพื่อนๆ
ผู้จัดทำทุกอย่างเลยค่ะ ผู้จัดทำทุกอย่างจริง
ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ
โอเคไม่แรง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่เห็นนักแสดงทุกคนแล้วแล้วพี่รู้สึกเลยว่าพี่สนุก
สนุกนะคะ
พี่อยากถ่ายแล้ว
อยากถ่ายแล้ว
อยากถ่ายแล้วอยากเปิดกล้องแล้ว อยากถ่ายเลย
จำ moment นี้ไว้นะทุกคนนี่คือวันแรก fitting อันนี้คือวันที่พี่เขาบอกปวดหัว เราจะฉายอันนี้ให้พี่เขาดู ว่าพี่เขาบอกพี่รู้สึกสนุกใช่
พี่ห้ามเปลี่ยนความคิดนะคะ
ละครเรื่องนี้นะคะก็เป็นละครเรื่องแรกเลยที่พี่จุ๋ยเนี่ยเป็นผู้จัด แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นละครที่เหมือนรวมญาติเพราะว่าการอยู่กันแบบแปดเดือนสิบเดือนอย่างเงี้ยมันแบบมันยากแต่พอทุกคนมันเป็นแบบ family จริงๆอะค่ะเราก็รู้สึกแบบ touching มากเลยอะค่ะเห็นไหมคะแค่พูดแค่เนี้ยแบบพี่สาวของหนูยังรู้สึกแบบน้ำตาคลอ
ไม่ใช่เหยียบตีน
วันนี้ก็สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เปลี่ยนไปประมาณเว้ย
สนุกมากค่ะวันนี้
สนุกมากครับ ก็เป็นการถ่ายโปสเตอร์ละครที่ตัวผมเองนะยังไม่เคยถ่ายโปสเตอร์ละครอะไรที่แบบจริงจัง
ใช่ใหม่ก็เหมือนกันค่ะ ไม่เคยถ่ายแบบโปสเตอร์ที่แบบดูน่ารักเสื้อผ้าสวย แล้วก็มาถ่ายกันภาพก็สวย แบบเกินคาดดีมากเลยค่ะชอบ
fitting ดีค่ะ ชุดสวยค่ะ แล้วก็ character แต่ละคนก็ดูแล้วทุกคนก็ค่อนข้างแซ่บไม่ว่าจะพวกเราหรือคุณนางเอกเองก็ชุดก็ค่อนข้างแซ่บอยู่บรรยากาศวันนี้ก็สนุกสนานมากๆ
ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล้องกันแล้วนะครับ
ฝากด้วยค่ะ จังหวะหัวใจนายสะอาดค่ะ